ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับมาพบกับช่องน้องกาย channel วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map ตกปลานะครับนะ ก็เป็น map ที่พี่เล่นมาสักพักแล้วนะครับนะก็แบบนี้ก็เออ ไม่รู้ว่าจะเล่นยากหรือเปล่านะครับนะ ตอนนี้พี่ก็มีสัตว์เลี้ยงสามตัวแล้วนะครับมันช่วยเราฟาร์มได้ไวขึ้นนะ ก็ พี่ก็ไม่รู้นะครับ อ่า นี่คือเวลาหนึ่งร้อยนะครับ เวลาหนึ่งพันนะครับ แล้วก็ เออหมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ อ่านี่คือเวลาหนึ่งหมื่นนะครับ นะ เราก็มีอยู่หมื่น หมื่นหนึ่งพันนะครับ ก็เรามา ฟาร์ม กันเลยดีกว่านะครับ ก็แค่รอให้โหลดนะครับโอเคเราก็กดไปเลย ได้ปลามานะครับ ปลานี่ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอันดับนะครับ อ่าเราก็รอก่อนนะครับนะ ก็ แบบนี้อาจจะเล่นยากหน่อย ดูดิ ก็เรามีวิง แต่เราไปดูที่ ตกปลาก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะมันมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวนะครับเราดูก่อนนะครับ แปดพัน นะครับซื้อเอามาเลยนะครับ มาช่วยเราฟาร์มไว้นะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยง ราคาห้าสิบเราซื้อได้แล้ว เพราะเรามีอยู่หนึ่งร้อย เอ็มพีเราซื้อตัวไหนอะ ตัวนี้เหรอ แล้วมันอะไรอะก็เท่าๆกันนี่ อ๋อ โอเคโอเค เอามาเปิดมา ได้เป็ดมาเอามาเพื่อ อ่าได้สองตัวเพราะว่า เพชรไม่ เป็นไม่พอแล้วนะครับ อ่า ได้เป็ดมา หนึ่งตัว เป็ดทำไมได้วะ ได้ตัวนี้มานะครับก็กากอยู่ ก็ช่างมันนะครับเราฟาร์มไปเรื่อยๆเลยดีกว่านะ ก็ ฟาร์มไม่ได้สามสิบล้านแล้วเราก็จะได้เป็ดอันใหม่นะครับ ก็มีอะไรอีก มีของฟรีให้รับ เอ่อ ต้องฟาร์มใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยดูสิ เฮ้ยแต่ว่าได้เยอะอยู่นะได้เยอะสองร้อยเลยอ่ะ โอ้ดูดิ แป๊บเดียวนะไม่นานนะพี่ว่า ท่านเราตัดไปตอนที่เราไปเมืองเอ่อที่สองได้เลยแล้วกันนะครับนะ ก็เมืองที่สองก็เป็นเมืองที่ต้องใช้วิน มากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใช้วินหนึ่งพันนะครับ โอเคงั้นเราก็ตัดไปเลยนะครับ ก็มาเมืองสองเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต่อไปก็เมืองสามนะครับเมืองสามไม่รู้ว่าใช้ โอ้ ก็ใช้เยอะอยู่นะครับนะ ก็มีอะไรหลายอย่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เรามาฟาร์มเดี๋ยวเรามาฟาร์มนี่ต่อเลยนะครับก็เมืองที่สอง ซื้อไปเลยนะครับไม่เป็นไรครับเพชรเรา ถึงแม้ว่าจะหายากก็ตามนะครับ นะ ก็ไม่ได้ลำบาก อะไรนะครับนะ ก็แบบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ดูดิก็ rebirth ครั้งต่อไปนะครับ ก็ใช้หนึ่ง M เลยนะครับก็ ฟาร์มไปสักพักเลยอ่ะ แล้วก็มี ที่ดูสมบัตินะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงขายนั่นเอง ก็ใช้ ห้าพัน วินเลยก็เยอะมาก นะครับ ก็เยอะจริงๆนั่นแหละไอ้มันเยอะสำหรับพี่เลยนะ โอเคเรา ฟาร์มต่อเลยดีกว่านะครับอันต่อไปก็เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าใช้ อันนี้นะครับเราใช้อันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ยากสำหรับพี่นะครับ อืมอาดีละสองร้อย ซื้อเรื่องไข่สัตว์เลี้ยงต่อไปใช้ประมาณห้าพันวินนะครับเราก็ต้องเก็บไว้ได้ห้าพันวินเลย ก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มนานมากนะครับ เพราะว่าวินมันก็ได้น้อยมากนะครับ มันก็ได้ทีละไม่เยอะ ได้ แต่เราได้หกร้อยวินทุกอันเลยนะครับมันก็จะดีนะครับ โอ้ได้สองพัน ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ สำหรับพี่มันดีนะแต่ว่ามันได้ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าการการที่จะได้ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มัน ยากนะครับ ได้ทีละสองร้อยนะครับ ไม่ได้หกร้อยไม่ได้ตัวหกร้อยทีนะครับ ก็ มี auto เราก็ฟาร์ม auto ไปดีครับรออะไรอ่ะ เออ auto ช่วยกดเราก็ช่วยกดไปด้วยนะครับอ่าเห็นไหม มันก็จะไวขึ้นประมาณนี้ ก็ นาน เราจะเก็บได้ห้าพันวินนี่คือนานมาก มัน ใช้เวลาในการฟาร์มนานมาก ได้แต่ตัวสองร้อยมานะครับ ก็พี่ว่ามันช้ามากเลยนะ โอ้โหดูสิ เอ้ยขอตัวดีๆหน่อยเถอะครับพี่ ตัวหนุ่มเซนเนี่ยขอจริงๆเอ้ยได้มาสองร้อยอีกแล้ว เอาเถอะก็ มันก็ดีนะ ได้ตัวหกร้อยมาออกมาเพื่อ โอเคโอเคหกร้อยก็หกร้อยนะครับ โอเคเรามาลุ้นไข่สัตว์เลี้ยงอะไรดีกว่าว่า โซนนี้สัตว์เลี้ยงจะโหดหรือเปล่า อ้าวใช้สองพัน สองพันเองเหรอ โอเคโอเคไปพี่ที่ตาฝาดนะครับ ก็ ลุ้นเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวดีหรือเปล่า นั่นแหละกูว่าแล้วไอ้เวน เฮ้ยแต่ว่าก็ ดีอยู่นะ เพิ่มมาก็ได้อยู่ อ่าอีกตัวนึงกันนะ ขอตัวดีๆอ่ะ เอ้ยได้ตัวนี้มาโอ้ยตัวเดิม เอามาเพื่อ โอ้ตัวเดิมอีกแล้ว กูเบียด กูเกลียดมันที่สุดในระดับพี่ ก็ ใครชวนมาก็ไม่รู้นะครับเราไม่รับแล้วกัน ก็ฟาร์ม <laughs> ต้องฟาร์มไปไหมเนี่ย ไม่ฟาร์มไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยสาม เวรกรรมเวรกรรม ก็โอเค ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ต้องฟาร์ม สักพักเลย อันเราตัดไปตอนที่เราเอ่อ ฟาร์มได้โซนไอโซนตัวสุดท้ายนะครับนี่ไอตัวไอตัวนี้เลย เนี่ยไอตัวนี้เลยเราฟาร์มได้ตัวเนี้ย แต่ตอนนั้นแล้วกันนะครับโอเคไป ก็โอเคครับตอนนี้เราก็ฟาร์มมา ได้ห้าล้านแล้วนะครับ คือ ห้า อิมนั่นเองนะครับ ก็สามารถสู้กับ ตัวนี้ได้แล้วนะครับนะ ก็โซนต่อไปก็ใช้เงินเยอะมากนะครับ ไอ้ไส้เพชรไม่ใช่ไส้วินมากเลยนะครับนะ เอ่ออันเราก็มาฟาร์ม วินกันดีกว่านะครับเพื่อไปโซนสุดท้ายแล้วเราก็จะตัดคลิป ไม่ใช่เราจะปิดคลิปเลยนะครับนะ ก็ ก็เป็นโซนสุดท้ายอีกโซนที่เราจะเล่นแล้วนะครับว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอาแล้วมัน ฟาร์มยากด้วยนะครับนะเออมันฟาร์มยากด้วย แบบนี้มันก็ฟาร์มยากอยู่ จริงๆแหละครับนะ ก็ ก็แป๊บเดียวนะครับนะไม่นานนะ ไม่นานจริงนะครับก็เดี๋ยวเรา ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ รู้สึกว่ามันเรามันจะมี auto ด้วยนะครับนะ เรา auto มันก็ไม่ได้กดให้เรามากขนาดนั้นนะครับกดให้เราไวขนาดนั้นนะเราก็แค่ต้องกดไปกดไป กดเองนะครับช่วยกดช่วยช่วยกดกดกันนะครับนะ ก็ที่ตกปลาพี่ก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับก็อันสามล้าน นะครับ สามล้านหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆเออ ใช้ในการในฟาร์มนานมาก พี่อืม ว่านานมากเลยนะเอาจริงอ่ะเพราะว่า มัน ใช้ เอ่อวินอ่ะ ในการไปโซนต่อไป มากเลยนะครับถ้าเราไม่มีคูณสองอ่ะมันจะช้ามากเลย แล้วก็คูณสองเนี่ย คูณสองวินเนี่ย สำหรับพี่ว่ามันก็ดีอยู่นะครับนะ เอ่อเพราะว่า มันก็ช่วยให้เราฟาร์มไวอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ แต่ว่ามันเหมาะกับสายเติมนะ สายที่เขาสายเออสายฟาร์มอ่ะ นะครับ ก็เราได้มา เอาง่ายๆคือมันก็นานอยู่นะครับนะ นานจริงๆนะครับนะก็ไม่ได้นานเล่นๆเลยนะครับ เนี่ยผมได้มาไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับได้มาที่แค่หกพันวินเองนะครับก็ สำหรับพี่ก็คือมัน เอาไงเอา ไงมันช้าไม่น้อยอ่ะ อย่างน้อยก็ต้องให้ได้สักประมาณเออ สองหมื่นสามหมื่นอ่ะนะ เพราะว่า แบบนี้ก็ฟาร์มยากอยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งฟาร์ม win ยากเข้าไปอีกอ่ะ มันก็ ไอ้นั่นน่ะเอาให้คือมัน ยังไงอ่ะ เอาไงอ่ะก็คือสายฟรีอ่ะอยู่ยากมากนะครับแต่ว่าสายเติมก็จะอยู่ให้นะครับนะ เพราะว่าสายเติมมันก็ เอาง่ายคือมันซื้อ game pass คูณสอง win คูณสองอะไรอ่ะคูณสองเพชร แล้วก็ใส่สกิลให้มากขึ้นอะไรแบบนั้นอ่ะ ก็สายเติมมันก็ มันอยู่ได้นะแต่ว่าสายฟรีก็จะอยู่ยากหน่อย แล้วว่าต้องมาเก็บ win เนี่ยแล้วมันไม่ได้คูณให้เราด้วยนะ มันธรรมดา แล้วพี่ให้แนะนำพี่ว่าเราต้องเติมดีกว่านะครับนะแต่ว่าเออไม่ต้องเติมก็ได้นะครับตามสายฟรีก็ได้คนที่ไม่ค่อยเออมีรายได้เท่าไหร่นะครับก็เออมาเล่นแบบธรรมดาก็ได้นะแล้วใครที่ รายได้ได้อยู่นะครับก็ เออก็แนะนำว่าให้เติมก็ได้นะครับนะ มันก็ ดีอยู่นะครับนะเออ แล้วดูพี่ฟาร์มโซนเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าก็ยัง ยังไงก็ยัง ไปไม่ไกลอ่ะ นะ เพราะมันได้น้อยมากเลยนะ ดูสิ ได้ดียังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูดิมันได้ แค่เท่านี้แล้ว ถ้าจะไปโซนที่สามใช้วิน มากเลยนะ ไม่ได้ มันได้ที่แค่หกพันอ่ะ แล้วเราฟาร์มนานมากด้วยนะครับนะ มันไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมวิน มันได้ได้ได้น้อยมากได้ดีหกพันเอง อืมดูสิ แล้วจะไปโซนที่สามได้ยังไงทุกคนดูดิ แล้วคลิปมันก็จะยาวด้วยนะครับนะ มันไม่ได้ยาวธรรมดามันจะยาวมากเลย เราว่าเราพอเถอะครับนะก็ ปิดคลิปเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็ฟาร์ม นานอยู่ นะพอใช้วินในการเอ่อไปโซนที่สาม มากเลยนะเพราะว่าเราก็ไม่มี game pass คูณสองอะไรแบบนี้นะครับนะ อ่ะคลิปก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับนะก็มาได้แค่สองโซนนะครับก็ จริงๆก็จะไปโซนที่สามแล้วค่อยปิดคลิปนะครับแต่ว่ามันใช้ win ในการไปโซนที่สามมาก แล้วเราก็ไม่มี game pass คูณคูณ win ด้วยนะครับคูณสอง win อะนะ นะครับเพราะว่าโซนนี้ก็ ไม่รู้ว่า win คูณสองมันจะแพงหรือเปล่าแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงขายด้วยนะครับนะ เนี่ย เหมาะกับผู้เล่นสายเติมนะครับนะ เนี่ย มีใส่สัตว์เลี้ยงได้สองตัวนะครับแล้วก็สามตัวแล้วคูณสองเบ็ดนะครับก็คือคูณขอนไอ้คูณสองตกปลานั่นเองนะ แล้วก็คูณสอง win นะครับก็ เกือบห้าร้อย Robux แล้วก็คูณสองเพชรนะครับเกือบสามร้อย Robux นะ แล้วก็ auto นะครับก็คือ auto นะ auto ก็ถูกนะครับก็เก้าไอ้ เก้าสิบเก้า Robux นะ ก็เนี่ยมี game pass มากมายนะครับนะสามารถซื้อ win ได้ด้วยแต่ว่า win ในการไปสู่ต่อไป มันต้องซื้อโซนมันก็ต้องซื้ออันเนี้ยเนี่ย พี่ว่ามันก็ไม่คุ้มนะสำหรับพี่นะครับนะ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเราสามารถ ออกมาซื้อไอ้พวกเอ่อ ใส่ของอ่ะเนี่ยลองเส้นใส่เนี้ยนะครับนะใส่ไอ้พวกไอ้เนี้ย เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราตก ออกว่า ตกไอ้คูเนี่ยคูที่ตกปลาเนี่ยมากขึ้นนะครับนะ เนี่ยแต่ว่าพี่ก็มีสองอันนะครับนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ยก็พี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันหามาจากไหนนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นเติมนะครับอ่าเติมนะครับนะ ก็ เกือบเกือบเอ่อเกือบ สองพัน Robux อ่ะ นะเกือบ สองพัน Robux นะโอเคคลิปก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับนะถ้าใครชอบนะครับก็ดูกดไลค์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมน้องกาย channel ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย